สวัสดีครับ วันนี้เจอกับพี่แมนอีกครั้งนะครับมิสเตอร์แมนนะครับวันนี้พี่แมนมาสอนทำแตรจากใบมะพร้าวนะครับผมนี่นะครับจะเป็นเครื่องดนตรีจากธรรมชาติของเรานะครับก่อนไปรับชมนะครับพี่แมนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดในคลิปต่อไปนะครับโอเคไปรับชมกันเลย ครับขั้นตอนแรกนะครับเราก็นี่กรีดใบมะพร้าวก่อนนะครับจากนั้นก็เช็คใบนะครับเอาใบที่ค่อนข้างดีหน่อยนะครับนี่จะหนาๆแบบนี้นะครับผมจากนั้นเราก็นำไปล้างนะครับ นี่นะครับพี่แมนก็เอามาล้างก่อนนะครับเพื่อทำความสะอาดนะครับเพราะว่าในใบมะพร้าวมีสัตว์เล็กๆจากนั้นก็เช็ดให้สะอาดอีกทีนึงนะครับ นี่นะครับเราก็เช็ดทำความสะอาดให้สะอาดนะครับทั้งด้านนอกแล้วก็ด้านในนะครับผม โอเคนะครับเมื่อเช็ดเสร็จแล้วนะครับขั้นตอนต่อมาก็เอามีดกรีดนะครับหรือว่าใช้ฉีกเอาก็ได้นะครับ ใบหนึ่งเนี่ยเราสามารถทำได้ทั้ง2อันเลยนะครับนี่พี่แมนก็ ตัดไว้นะครับทั้ง2อันนะครับจากนั้นนะครับก็ตัดตรงส่วนปลายนะครับนี่ตัดตรงส่วนปลายแล้วก็วัดนะครับปกติของพี่แมนเนี่ยจะกะเอานะครับแต่นี่เดี๋ยวพี่แมนกะวัดให้ดูนะครับว่าของพี่แมนใช้ประมาณเท่าไหร่นะครับนี่พี่แมนใช้ประมาณ40เซนติเมตรนะครับ นี่ถ้าเกิดว่าน้องๆเอาไปทำนะครับก็ใช้40เซนของพี่แมนได้นะครับนี่พี่แมนวัดให้ดูนะครับประมาณ40นะครับอันนี้30แล้วนะครับปึ๊บ โอเคแล้วก็เราต้องการอีก10นะครับผมนี่ประมาณนี้นะครับ ระยะประมาณ40เซนนะครับถ้าเกิดว่าน้องๆคนไหนจะเอาไปทำนะครับหรือว่าพ่อแม่พี่น้องนะครับจะทำให้ลูกๆหลานๆเล่นก็ได้นะครับน้องๆเด็กๆชอบแน่นอนนะครับเพราะว่าสมัยนี้ไม่ค่อยมีใครจะทำตัวแตรจากใบมะพร้าวแล้วนะครับผมโอเค ครับขั้นตอนการทำแตรจากใบมะพร้าวนะครับขั้นตอนแรกนะครับก็พับส่วนปลายก่อนนะครับนี่พับเก็บเข้ามาแบบนี้นะครับแล้วก็รีดให้แบนนะครับจากนั้นก็พับอีกทบหนึ่งนะครับใช้ประมาณ 2-3 ทบนะครับจากนั้นก็ พันเฉียงได้เลยครับนี่ม้วนเฉียงๆแบบนี้เลยครับนี่จนสุดของ ใบมะพร้าวนะครับผม นี่ก็ม้วนไปเรื่อยนะครับนี่ ครับทับลงไปเรื่อยๆนะครับนี่ม้วนแบบเฉียงๆนะครับ ปึ๊บ นี่ครับเฉียงเข้าไปนะครับ เฉียงไปแบบนี้นะครับ โอเคก็เฉียงไปนะครับปุ๊บ นี่ให้ได้ลักษณะประมาณนี้นะครับ โอเคปุ๊บ ปุ๊บ แล้วก็จับไปโอเคหลังจากนั้นก็ทำการเทสเป่าดูนะครับว่ามันดังหรือเปล่านะครับนี่กดไว้ก่อนนะครับแล้วก็เทสเป่านะครับผม โอเคครับดังปกตินะครับขั้นตอนต่อมานะครับก็ใช้ก้านมะพร้าวนะครับเสียบเข้าไปนะครับนี่ตัดให้ก้านมะพร้าวลักษณะเป็นแบบนี้นะครับจากนั้นก็เสียบนะครับ เสียบเข้าไปส่วนบริเวณหัวก่อนนะครับนี่เสียบแบบนี้นะครับปึ๊บจับแล้วก็เสียบเข้าไปตึ๊บโอเคหลังจากนั้นก็เสียบทะลุอีกข้างหนึ่งนะครับแบบนี้เลย นี่ครับเรียบร้อยแล้วครับเป็นแตรจากใบมะพร้าวนะครับ นี่เป็นเครื่องดนตรีชนิดหนึ่งเลยนะครับสามารถไปทำกันได้นะครับขั้นตอนวิธีการทำเนี่ยไม่ยากเลยครับโอเคเยี่ยมครับวันนี้พี่แมนก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับคลิปหน้าจะเป็นอะไรรอติดตามชมได้เลยก่อนจบพี่แมนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดในคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ